หนูชื่อเด็กหญิงปารมีทองมั่นคงค่ะ หนูอยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
น้องขวัญข้าวรู้จักโครงการสัมฤทธิบัตรได้อย่างไรคะ
คุณพ่อหนูเคยเป็นศิษย์เก่าจากที่นี่ค่ะ ก็เลยแนะนำให้หนูเข้ามาเรียนด้วยค่ะ
ค่ะอ่าลองให้น้องขวัญข้าวแนะนำในเรื่องของการเรียนกับการอ่าอ่านหนังสือเรามีวิธีการแบ่งเวลาอย่างไรบ้างคะ
ตอนวันธรรมดาหนูกลับมาจากโรงเรียนแล้วหนูก็จะมาทำการบ้านให้เสร็จ แล้วหนูก็มานั่งดูคลิปจดเลคเชอร์แล้วก็มาทำข้อสอบอะค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์หนูก็จะมาทบทวนวันละสองบทอะค่ะ
ค่ะ
ก็ดูคลิปจดเลคเชอร์แล้วก็ทำข้อสอบเหมือนกันค่ะ
ชุดวิชาที่ชอบมากที่สุดคือชุดวิชาเกี่ยวกับอะไรคะ
ชุดวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารแล้วก็กฎหมายอาญาหนึ่งอะค่ะ
แสดงว่าน้องขวัญข้าวเรียนเกี่ยวกับกฎหมายใช่ไหมคะแสดงว่าอยากประกอบอาชีพเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ประกอบอาชีพเป็นผู้พิพากษาเหมือนคุณพ่อหนูอะค่ะ
มีเทคนิคในการแนะนำลูกสาวอย่างไรบ้างคะ
อืมคือตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จะให้เรียนจริงจังเพราะว่าตอนนั้นเขาอายุเพิ่งแปดขวบนะ
ค่ะ
แต่เขาเริ่มเล่นโทรศัพท์เยอะก็เลยอ่าใช้วิธีให้หาอะไรทำเพื่อลดลดเวลาหน้าจอ
ค่ะ
ตอนแรกให้อ่านหนังสือก็เขาอ่านได้ไม่นานเพราะยังเด็กอยู่
ค่ะ
ตอนหลังก็ให้ท่องตัวบท
อืม
เขาเขาชอบเขาท่องได้เยอะเขาท่องเป็นเป็นร้อยมาตราเลยแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะจัดกลุ่มให้เขา
ค่ะ ค่ะ
จัดกลุ่มเป็นวิชา
อืม
อ่าพอพอได้ครอบคลุมแล้วก็ลงทะเบียนให้เขาเป็นเป็นที่มาของการเรียนนิติศาสตร์ของเขาที่นี่
ค่ะ
ทีนี้เดิมเนี่ยคุณพ่อเรียนนิติศาสตร์แล้วก็ประกอบอาชีพทางด้านกฎหมายแต่เพื่อที่จะหาแนวทางให้เขาได้เรียนตั้งแต่อายุยังไม่เยอะเนี่ยก็ก็เลยมามาลงเรียนที่นี่อีกวิชาเนี่ยก็ได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้แนวทางที่จะไปแนะนำเขาด้วย
ค่ะ อยากให้คุณพ่อเชิญชวนดีกว่าอ่าผู้ปกครองที่มีรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับเราแล้วก็ผู้เรียนท่านอื่นๆที่สนใจมาสมัครเรียนกับทางมสธกับโครงการสัมฤทธิบัตรอะค่ะ
ครับ ครับก็ววิธีการไม่ยากแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้างกว่าที่อื่นๆนะใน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 ฐานะที่ว่าเคยเคยเรียนหลายๆที่คิดว่าที่นี่เปิดโอกาสให้มากตรงที่ว่าไม่จำกัดอายุของผู้เรียนอ่าแล้วก็ไม่จำกัดวุฒิเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆอ่าอายุน้อยๆก็สามารถที่จะมาเรียนได้ถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างขวัญข้าวเนี่ยเขาสอบวิชาแรกผ่าน
ค่ะ
กฎหมายอาญาหนึ่งเนี่ยตอนอายุสิบขวบเพราะนั้นเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มศึกษาได้เมื่อถึงถึงวัยที่เขาสามารถที่จะ
ค่ะ
คิดแบบตรรกะเชิงนามธรรมได้เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะสอบได้เราก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนให้เขาสอบได้ครับครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า คุณแม่ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะคะที่น้องแบบทำได้แล้วก็อ่าประสบความสำเร็จในการอ่าเรียนวิชากฎหมายอะค่ะ
ค่ะ ตลอดระยะเวลาในการเรียนคุณแม่ได้ซัปพอร์ตหรือช่วยเหลืออะไรน้องยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยดูเวลาเขาทำอ่านหนังสืออ่าทำข้อสอบอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ช่วยเขาดูช่วยช่วยเช็กช่วยตรวจข้อสอบว่าที่ที่เขาทำไปเนี่ยอ่าถูกต้องไหมโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ขอให้คุณแม่เชิญชวนนะคะ ผู้เรียนท่านอื่นมาสมัครเรียนกับโครงการสัมฤทธิบัตรเลยค่ะ
ก็อยากให้อ่าน้องๆนะคะอ่ามาเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเรียนได้แล้วก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ่าจะมีประโยชน์กับเด็กๆมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม